ดวงชะตาของชาวราศีกรกฎในเดือนมกราคมนี้จะเป็นอย่างไร มาดูกันได้จากคลิปนี้ครับ มาเริ่มกันที่การงานของชาวราศีกรกฎกันนะครับสำหรับชาวราศีกรกฎในเรื่องราวเกี่ยวกับการงานของคุณนั้นถือว่าเป็นจุดจังหวะที่ดีเลยทีเดียวเพราะในภพเรือนของการงานปรากฏว่ามีทั้งดาวพฤหัสบดีที่เกาะตัวของคุณเอาไว้มีทั้งดาวพระเกตุที่อยู่ในเรือนการงานของคุณ ดาวพฤหัสบดีมาจากภพสุภะภพเรือนของความสำเร็จอิทธิพลของการที่เรียกว่าภพสุภะมาอยู่ในเรือนการงานแบบนี้ก็จะส่งผลลัพธ์ในเรื่องราวของความสำเร็จที่จะก่อตัวให้กับชาวราศีกรกฎได้เกิดขึ้นนั่นเอง โดยเฉพาะจุดจังหวะที่เรียกว่าดาวอังคารของคุณนะครับโคจรเข้าไปสู่ในเรือนพฤหัสบดีเรียกได้ว่าดาวอังคารซึ่งถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนของกัมมะหรือเรือนการงานของคุณโคจรไปอยู่ในเรือนราศีธนูซึ่งถือว่ามีดาวพฤหัสครองเรือนอยู่ ขณะที่อิทธิพลของดาวที่เรียกว่าพฤหัสบดีก็มาโคจรเข้าไปสู่ในเรือนของดาวอังคารเขาเรียกว่าเป็นลักษณะของการที่เรียกว่าสลับเรือนกันหรือสลับเรือนเกษตรซึ่งกันและกันทำให้เกิดอนุเกษตรเกิดขึ้นเปรียบเสมือนกับดาวทั้งสองดวงนี้มีความมั่นคงและก็ความแข็งแรงเกิดขึ้นในลักษณะของเกษตราธิบดีกับเขาได้เลยทีเดียว จึงส่งผลทำให้นะครับในเรื่องราวของการงานของคุณจะมีความก้าวหน้าและก็มีความสำเร็จเกิดขึ้นตามลำดับ นอกจากนั้นนะครับอิทธิพลของดาวพฤหัสก็ยังติดตำแหน่งราชาโชคราชาโชคคือเรื่องราวของความโชคดีคือเรื่องราวของความสำเร็จหรือในเรื่องราวของการได้รับการช่วยเหลือเกื้อกูลเกิดขึ้นภพสุภะแปลว่าในเรื่องราวของผู้หลักผู้ใหญ่ พระเกศก็คือในเรื่องราวของเก่าของแก่ของโบราณเข้ามาอยู่ในเรือนการงานแบบนี้ก็จะกระตุ้นให้คุณเองนะครับชาวราศีกรกฎจะได้เจอกับในเรื่องราวเหตุการณ์เก่าๆที่จะทำให้คุณเองจะได้โอกาสดีๆเกิดขึ้นกับในเรื่องราวอดีตของคุณที่เคยสำเร็จขึ้นมาแล้วได้ด้วยกับเขาเช่นเดียวกันไม่ว่าจะเป็นลูกค้าเก่าจะกลับมาออเดอร์ของคุณอีกครั้งก็ได้เช่นเดียวกัน เท่ากับว่าในช่วงเวลานี้ของชาวราศีกรกฎนั้นนับได้ว่านะครับในเรื่องราวของการงานของคุณมีจุดของความสำเร็จอยู่เพราะอย่างที่บอกไปว่าดาวสุภะดาวความสำเร็จมาอยู่ในงานแบบนี้คุณจะกระตุ้นนะครับให้คุณเองจะได้เจอกับโอกาสที่ประสบความสำเร็จได้ตามเป้าหมายใครคาดหวังการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งใครคาดหวังการเปลี่ยนแปลงงานใหม่ทุกสิ่งทุกอย่างจะได้รับการเกื้อกูลจากผู้หลักผู้ใหญ่เพราะเหมือนที่บอกไปครับดาวผู้หลักผู้ใหญ่อยู่ในเกณฑ์ที่ดีแล้วก็พร้อมที่จะสนับสนุนแล้วก็เกื้อกูลชาวราศีกรกฎกันได้อย่างเต็มที่กันเลยทีเดียวส่งผลทำให้นะครับในเดือนมกราคมนี้ด้านการงานของชาวราศีกรกฎนั้นนับว่าเป็นจุดที่ดีนั่นเอง ต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องราวเกี่ยวกับการเงินของคุณกันบ้างนะครับสำหรับดาวประจำตัวด้านการเงินของชาวราศีกรกฎจะเป็นตัวแทนจากดาวอาทิตย์นั่นเองการที่ดาวอาทิตย์ซึ่งถือว่าเป็นดาวการเงินของคุณโคจรเข้าไปสู่ในเรือนอริก็ถือว่าอิทธิพลของการเงินจะมีจุดของการเป็นปัญหาเกิดขึ้นหรือมีเรื่องราวของรายจ่ายที่คุณจะต้องแบกรับภาระหรือลักษณะของเงินที่เข้ามาแล้วจะมีเรื่องราวของการเก็บเงินไม่ค่อยอยู่เกิดขึ้นกับเขาได้ด้วยเช่นเดียวกัน เพราะเนื่องจากว่านะครับอิทธิพลของดาวเงินอยู่ในเรือนของอรินั่นเองจะเป็นอุปสรรคปัญหาต่างๆที่เข้ามาการเงินที่คุณรอคอยก็อาจจะเกิดความล่าช้าได้ด้วยเช่นเดียวกัน แต่ข้อดีก็มีนะครับเพราะเนื่องจากว่าอิทธิพลของดาวอาทิตย์เองโคจรเข้าไปสู่ในเรือนของพฤหัสฉะนั้นอาทิตย์ถือว่าเป็นดาวคู่มิตรใหญ่กับดาวพฤหัสการที่ไปอยู่ในเรือนคู่มิตรใหญ่แบบนี้ก็ยังเป็นลักษณะของการหาทางออกจนได้หรือหาทางไปต่อจนได้นั่นเองจึงส่งผลทำให้นะครับถึงแม้จะมีอุปสรรคเกิดขึ้นได้บ้างถึงแม้จะมีขวากหนามหรือเรื่องราวของการที่จะต้องแก้ไขปัญหาเกี่ยวกับการเงินจุดสะดุดจุดติดขัดเกี่ยวกับการเงินรายจ่ายเกี่ยวกับการเงินเกิดขึ้นได้บ้างแต่สุดท้ายมันก็จะสามารถแก้ไขหรือผ่านไปได้อยู่ดีนั่นเองและนอกจากนั้นนะครับหลังวันที่ สิบห้า มกราคมในเวลา สิบนาฬิกาห้าสิบนาทีอิทธิพลของดาวอาทิตย์ของคุณจะทำการยกย้ายหลุดออกมาจากเรือนของธนูแล้วก็เข้าไปสู่ในเรือนของราศีมังกรซึ่งอยู่ในภพเรือนของปัตตนิ ทำให้นะครับอิทธิพลของดาวอาทิตย์จะกลับมาอยู่ในจุดที่แข็งแรงอีกครั้งหนึ่งเพราะได้ตำแหน่งที่เป็นจุลจักรเกิดขึ้นนั่นเอง ความหมายของจุลจักรก็คืออิทธิพลของการที่ต้องต่อสู้ก่อนต้องดิ้นรนก่อนต้องฝ่าฟันก่อนจึงจะประสบความสำเร็จขึ้นมาได้ เพราะฉะนั้นจึงเรียกได้ว่าการเงินของคุณจะดีขึ้นนะครับแต่มันก็ต้องดีขึ้นในลักษณะของการที่ต้องต่อสู้นิดนึงมันจะได้มาแบบยากๆสักหน่อยมันไม่ได้อะไรมาง่ายๆเกิดขึ้นนั่นเอง จึงจะส่งผลทำให้ตัวของคุณนั้นอาจจะต้องเจอกับในเรื่องราวของการเงินที่อาจจะยังมีจุดของการที่จะต้องเครียดๆหน่อยแต่สุดท้ายก็ผ่านไปได้อยู่ดีนั่นเองจากอิทธิพลของการที่เรียกว่าดาวอาทิตย์ติดตำแหน่งจุลจักรและแถมหลุดพ้นมาแล้วจากอริเกิดขึ้นนั่นเองทำให้การเงินของคุณจะขับเคลื่อนอีกครั้งหนึ่งแล้วก็สามารถที่จะประสบความสำเร็จขึ้นมาได้อีกครั้งหนึ่งหลังจากที่ต้องต่อสู้แล้วก็ฝ่าฟันก่อนนั่นเองครับต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องราวเกี่ยวกับความรักของชาวราศีกรกฎกันบ้างนะครับสำหรับความรักของชาวราศีกรกฎดาวตัวแทนด้านความรักของคุณคือดาวเสาร์การที่ดาวเสาร์ของคุณนะครับโคจรเข้าไปสู่ในเรือนของมรณะเท่ากับว่าดาวคู่ครองโคจรเข้าไปสู่ในมรณะมันก็จะทำให้คุณเองนะครับชาวราศีกรกฎอาจจะต้องมีเรื่องราวเกี่ยวกับคู่ครองที่ไม่ค่อยสุขสมหวังสักเท่าไหร่อาจจะเป็นจุดลักษณะที่จะทำให้คุณจะต้องเจอกับในเรื่องราวของความอึดอัดแล้วก็กดดันกับในเรื่องราวของคู่เกิดขึ้นได้ ซึ่งนะครับทุกสิ่งทุกอย่างก็จะเริ่มคลี่คลาย ทุกสิ่งทุกอย่างก็จะเริ่มดีขึ้นกับเขา ในช่วงจังหวะที่ดาวอาทิตย์โคจรเข้ามาเล็งกับชะตาของคุณ เพราะอาทิตย์โคจรเข้าไปสู่ในเรือนของคู่ เพราะฉะนั้นหลังจากวันที่ สิบห้า มกราคม หลังจาก สิบนาฬิกาห้าสิบนาทีเมื่ออาทิตย์ยกย้ายเข้ามาสู่ในเรือนมังกร มันก็จะกระตุ้นให้อิทธิพลของชาวราศีกรกฎดีขึ้นกับเหตุการณ์ที่ทุกๆเกี่ยวกับในเรื่องราวของความรัก ทำให้คุณมีความหวังเกิดขึ้นได้อีกครั้งหนึ่ง มีความเข้าใจเกิดขึ้นได้อีกครั้งหนึ่ง ในจังหวะที่เรียกว่าอาทิตย์มาอยู่ในภพเรือนของคู่นั่นเอง นอกจากนั้นนะครับ อิทธิพลของดาวอาทิตย์ที่มาอยู่ในเรือนคู่ครองตรงนี้ ยังกระตุ้นให้ก่อเกิดให้ชาวราศีกรกฎเองที่ยังโสดอยู่ก็มีความหวังในการที่คุณจะได้เจอกับใครที่เข้ามาได้ถูกอกถูกใจเกิดขึ้นกับคุณได้ด้วยเช่นเดียวกัน ฉะนั้นคนโสดนะครับก็จะมีโอกาสที่คุณจะรู้สึกว่าคุณได้เจอกับคู่ที่ถูกอกถูกใจเกิดขึ้นได้นั่นเอง แต่ก็ต้องดูดูกันไปในระยะยาวนิดนึงนะครับ เพราะดูแล้วมันยังต้องมีอุปสรรคอยู่ มันมักจะได้มาอะไรยากๆสักนิดนึง มันไม่ง่ายแน่นอนล่ะครับ เพราะชีวิตอิทธิพลของการที่เรียกว่าดาวคู่ยังอยู่ในมรณะมันก็จะได้มาแบบยากๆ แล้วก็ช้าๆก่อนหน่อย หรือจะต้องผ่านอุปสรรค จะต้องผ่านขวากหนามเกิดขึ้นก่อนนั่นเอง จึงจะประสบความสำเร็จที่จะเป็นผลตามมาหลังจากนั้น ฉะนั้นนะครับสำหรับในเดือนมกราคมนี้ของชาวราศีกรกฎเกี่ยวกับความรักของคุณ ถือว่าทุกสิ่งทุกอย่างจะถูกคลี่คลาย แล้วก็จะดีขึ้นหลังจากวันที่ สิบห้า มกราคมเกิดขึ้นนั่นเองส่วนในช่วงจังหวะครึ่งเดือนแรกก็ต้องอดทน แล้วก็ต้องใช้ในลักษณะของการที่เรียกว่าใช้ความใจเย็นเข้ารูปนะครับ เพราะไม่งั้นจะเป็นลักษณะที่คุณอาจจะต้องมีเรื่องมีราวเกิดขึ้นในการทะเลาะกับคู่ครองกับเขาได้อยู่เช่นเดียวกัน เพราะอิทธิพลของดวงดาวต่างๆ ยังโคจรอยู่ในเรือนอริอยู่เยอะ ฉะนั้นมันก็จะเป็นประเด็นปัญหาเกิดขึ้น ที่จะทำให้คุณดูมีความวุ่นวายเกิดขึ้น เกี่ยวกับการขับเคลื่อนชีวิต ในลักษณะที่อาจจะมีความขัดแย้งกันกับคู่ครองเกิดขึ้นได้นั่นเอง ก็ต้องอดทนนะครับ แล้วก็ต้องพยายามในการที่จะต้องเอาน้ำเย็นเข้าลูบเข้าหากัน แล้วคุณก็จะผ่านมันไปได้ เพราะหลังจากนั้นครึ่งเดือนหลังเป็นต้นมาก็จะเริ่มดีแล้วนั่นเอง และนี่แหละครับก็คือดวงชะตาของชาวราศีกรกฎสำหรับในเดือนมกราคมนี้นั่นเองครับ ก็ต้องบอกว่าสำหรับชาวราศีกรกฎในเดือนนี้นั้น ถือว่าเป็นเดือนที่คุณอาจจะต้องมีเรื่องราวของการต้องแก้ไขปัญหาก่อน ต้องต่อสู้ก่อน ต้องฝ่าฟันก่อน ต้องยากก่อน ต้องเหนื่อยก่อน จึงจะประสบความสำเร็จขึ้นมาได้ ในทักทุกเรื่องราวกันเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องการงาน ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องการเงิน และก็รวมถึงในเรื่องของความรักนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็หมายความว่าชีวิตของคุณนั้นนะครับสำหรับในเดือนนี้ อย่าทุกข์อย่าท้อ อย่าเหนื่อยอย่าหน่ายหน่อยแล้วกันนะครับ ถ้าอาจจะต้องเจอกับอุปสรรคต่างๆที่เข้ามา เพราะสุดท้ายเดี๋ยวมันก็ผ่านเกิดขึ้นได้นั่นเอง ชีวิตที่มันจะเหนื่อยยากหน่อยนะครับ ก็คือในช่วงของครึ่งเดือนแรก แต่ในช่วงของครึ่งเดือนหลังทุกอย่างก็จะลงตัว และทุกอย่างก็จะง่ายขึ้นนั่นเอง แล้วมาพบกันใหม่ในเดือนหน้านะครับ คำทำนายดังกล่าวเป็นคำทำนายแบบภาพรวมกว้างๆของแต่ละราศีเท่านั้นครับแน่นอนครับว่าคนเกิดราศีเดียวกันครับแต่ครับบางคนทำอะไรก็ประสบความสำเร็จไปซะทุกอย่างส่วนอีกคนนึงทำอะไรก็ล้มเหลวไปซะทุกอย่างเช่นเดียวกันครับจุดที่ทำให้สองคนนี้แตกต่างกันคือพื้นดวงชะตากำเนิดที่แตกต่างกันนั่นเองครับซึ่งผมจะมีสามปัจจัยหลักนะครับในการดูพื้นดวงชะตาแบบเจาะลึกดังนี้ครับปัจจัยข้อที่หนึ่งคือทักษะจรและทักษะกำเนิดไม่เหมือนกันครับแน่นอนครับว่าคนเราเกิดมาแม้จะเป็นราศีเดียวกันแต่ทักษะจรและทักษะกำเนิดจะไม่เหมือนกันครับเพราะฉะนั้นนี่คือจุดเปลี่ยนครับว่าทำไมคนนึงประสบความสำเร็จอีกคนนึงดาวเดินดีเหมือนกันแต่ทำไมเขาไม่สำเร็จเพราะว่าเขาอาจจะมีทักษะที่เป็นกาลีจรนั่นเองครับปัจจัยข้อที่สองนะครับต้องเจาะลึกลงไปจนถึงพื้นดวงชะตาของคนคนนั้นครับแน่นอนครับในราศีจักรนะครับทุกคนจะมีพื้นดวงเดิมของแต่ละบุคคลอยู่นะครับและพื้นดวงเดิมนั้นแหละครับจะยึดติดนะครับว่าดาวจรนะครับที่ผมทำนายณปัจจุบันนี้มันมีเกณฑ์นะครับในการทับเล็งกุมหรือโยกหรือจตุโกณนี่แหละครับจึงเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับในการเป็นปัจจัยชี้ขาดว่าทำไมดวงชะตาคนนั้นถึงดีแต่ดวงชะตาคนนี้ถึงไม่ดีตามคำทำนายนั่นเองครับเพราะว่านะครับในพื้นดวงของแต่ละบุคคลย่อมแตกต่างกันไปนั่นเองครับปัจจัยข้อที่สามคือการดูดวงแบบเจาะลึกลงไปจนถึงไส้ชะตาเลยทีเดียวครับต้องบอกว่าการดูดวงแบบเจาะลึกลงไปจนถึงไส้ชะตาหรือดวงการดูดวงแบบนวางจักรนะครับผสมกับการดูดวงแบบราศีจักรผนวกเข้าด้วยกันเป็นการดูดวงแบบที่เพิ่มความแม่นยำแบบทวีคูณเข้าไปแบบขั้นสูงสุดนะครับนี่จึงเป็นการดูดวงแบบการันตีได้ว่าคุณสามารถเจาะลึกในดวงชะตาของคุณอย่างแท้จริงเกิดขึ้นได้ครับและสามสิ่งนี้แหละครับจะเป็นจุดสำเร็จนะครับว่าทำไมดวงของคุณจึงแตกต่างกันบางคนครับราศีเดียวกันแท้ๆแต่คนนั้นดวงดีและคนนี้ทำไมกลับดวงไม่ดีสำหรับใครนะครับที่สนใจดูดวงชะตาแบบเจาะลึกจนไปถึงไส้ดวงชะตาเลยทีเดียวแอดไลน์ของผมมาได้เลยครับครับอย่าลืมกดติดตาม Subscribe และกดกระดิ่งช่องของผมเอาไว้ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดโอกาสดีๆในคำทำนายใหม่ๆที่จะมีมาในทุกๆสัปดาห์และทุกๆเดือนครับ